นายฟ้า บ่มีหม่องใดแห้งดอกปีนี้ ถ้าสิมาอยู่ว่าเซาแม่นตากอยู่เดิ่นก็ยาก ตากอยู่เดิ่นยังยากเลย บ่คิดว่ามันสิมา ว่ามีปลาแล่นจิบจับจิบจับอยู่จ้ะนี่ โอ้ ฮวงดีเนาะ คันนาออมมันบ่อนน้ำหลายนี่ ออมสิเอาไปใส่อยู่ข้าวเหนียว สะออนแหม สะออนฮวงเพิ่นแหม มันนาน้ำเนาะ มันบ่เป็นตาใส่ อันงอนนั่นเนี่ยก็น้ำท่วมแม่นา หม่องที่พวกอันนายายสุนหม่องติดทางแม่นา เออ หม่องหั่นล่ะพวกออมเฮ็ด ที่ว่าตึกสะดุ้งอยู่ทางหน้าทางนั่นวะ เข้าไปนั่นทางหน้ามันเหลือ 5 ไร่ น้องเฮ็ดโคกหนองนาแล้ว ใส่ข้าวเหนียว บัดนี้คันน้ำท่วมแม่งใดเอามันก็บ่ตายติ คือปีกายนี่ น้ำมาสองรอบสามรอบมันก็บ่รอดแล้วเนาะ ข้าวอันนี้เนาะ มันพันธุ์เตี้ยเนาะ อยากปลูกอยู่นี่ว่ามันฮวงดีนะ เนี่ยเม็ดข้าว ปลูกได้แต่ข้าวสูงอะล่ะ ข้าวจังซี่ปลูกบ่ได้นะ มันปลูกยากอยู่ แต่ว่าอ่อนซ้อนน่ะเนี่ย เบิ่งเนี่ยปลูก 2 ไฮ่นึงก็ว่าซั่น เออ กินหมดได้ปีพุ้นแล้ว ได้ขายพุ้นแล้วนี่ ได้ขายได้กินพุ้นแล้ว บ่ได้เป็นพันพุ้นบ่นี่ จักเพาะฟัน
มันฟันน้อยฟันใหญ่ ทุกปีก็ได้ 600-700 ฟันนี่ล่ะ
โอ้ 600-700 ฟัน บ่ได้ใส่ข้าวอันนี้ก็ได้ติ
แม่น
ก็ใส่ข้าวนี่ก็สิบ่ได้เป็นพันพุ้นติ เป็นสูสีอยู่เด้ ฮวงดี หนูก็มักนำอยู่
น้ำมันหลายมันบ่ได้ใส่
แม่น ของออมนี่โอ้ยบ่ต้องเว้าเลยล่ะ ปล่อยเปิดน้ำลงห้วยตลอดเด้ มันก็แห้งอยู่ล่ะ แต่ว่ามันก็มีน้ำทางอื่นมาสมทบเรื่อยนี่ล่ะ น้ำฝนนำเนี่ย บรรยากาศท้องไร่ท้องนา ตอนนี้มาเอาฟาง เอาหญ้าไปรถหนึ่งแล้วเลยมาเอาเฟียงมาเท่านี้ เอาเฟียงไปให้ควายกินเสริมตอนบ่ายนี่ อันนี้เป็นเฟียงข้าวเจ้า ทางล่างนี่เป็นเฟียงข้าวอีเตี้ย นี่ข้าวอีเตี้ย บ่รู้ว่าอันใดน้องสิกินดี คันไปเบิ่งกันว่าควายกินอันใดดีก็สิไปเอาอันนั้นนะ เพราะว่าเฟียงข้าวเจ้ารู้สึกว่าอ่อนดีดี งามๆ สิมาเอาใหม่อีกอยู่ มันติดถนนแต่ว่ามันก็มีน้ำมันละ เฮาก็เลือกเอาหม่องที่มันบ่มีน้ำ ตอนนี้ก็ได้หนึ่งคันรถแล้วเราก็จะกลับบ้านกันเทนี้ เดินทางกลับไป เดินทางกลับไปกินข้าวพักผ่อน รอบบ่ายก็สิมาเอาอีกจักรอบอยู่ เอาไปไว้ให้กินรอบแลง เอาไปปล่อยไว้ในคอก ไปโยนโยนไว้ในคอก ยามปล่อยออกไปก็สิได้กินจังซี้นะ วันนี้ก็ได้ฟางแล้วก็ได้หญ้าสดสองรถแล้วนะวันนี้เช้านี้